สวัสดีครับ ผมจาก Smart Architect นะครับ อันนี้เรามานำเสนอการทำ โปรแกรมกับเครื่องมือฟาร์มอัจฉริยะนะครับ ด้วยงบหลักร้อย อุปกรณ์แต่ละตัวงบหลักสิบเลยนะครับ โอเคเราอันนี้ก็คือตรวจวัดความชื้นภายในดินนะครับ อ่ะร้าน Shopee ดูดิครับ มีแต่ของถูกๆทั้งนั้นเลย หลักสิบ หลักสิบอันนี้เซ็นเซอร์วัดความชื้น มีอะไรอีก อ่า ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำนี่สี่สิบบาท อันนี้ก็ไปดูดูนะครับ อันนี้ร้านนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ส่งเร็วมาก แต่ส่งเร็วมาก โอ้มีอุปกรณ์แทบจะครบเลยครับ อ่ะ มาดูโปรแกรมกันนะครับ อันนี้สามารถดูได้ผ่านมือถือนะครับ เนี่ยหลักจากอุปกรณ์ราคาหลักสิบ จนถึงรวมกันเสร็จก็คือหลักร้อยนะครับ อันนี้เราจะมาทองลองทดสอบจิ้มดินดูนะครับ อ่ะ จิ้มดู อ่ะ แล้วก็มาดูความชื้น นี่เพิ่งรดน้ำดูเลยนะครับ อันนี้ความชื้นอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสองถึงแปดสิบสาม นี่ครับ ก็คืออุณหภูมิในดิน ความชื้นในดินก็คือชุ่มเลยนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับแบบเกษตรกรยุคใหม่นะครับ แบบเราจะได้รู้ว่า เออ นะ แบบ ระยะเวลาไหนเราควรมาลด เราสามารถดูดูได้ผ่านมือถือได้ทุกที่ ไม่ว่าเราจะอยู่บนโลก ข้างหน้า Smart Architect มีเครื่องมือใหม่ติดตามกันได้นะครับ